ดูอีกเหตุระทึกหนึ่งค่ะ รถพยาบาลขับมาอยู่ดีๆเจอรถกระบะเนี่ยบีบแตรใส่แล้วก็ปาดหน้ามาจากนั้นก็จอดกลางทางเหตุการณ์ต่อจากนั้นเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
เห็นที่แตกมา 90,000 คนอยู่ที่ไซเกตบางปูติดกับเขาอีด่าง
ก็คือว่ากลุ่มเขมรที่แตกมาจากการตีของเวียดนามแตกมาจากชมรมอัมปึน
ครับ
ก็หนีทะลักเข้ามาหลายหมื่นคนเลย
ประมาณ 90,000
90,000 คนพี่ก็ต้องไปดูแลตรงนั้นเป็นศูนย์อพยพ
ครับ
ก็ถอนจากภารกิจที่ตาพระยา
ครับ
ผลักดันออกไปนะก็ขอบคุณวีรกรรมในครั้งนั้นด้วยนะภารกิจนั้นก็จบลงแล้วพี่ก็ไปอยู่ศูนย์อพยพแล้วที่ศูนย์อพยพมีเรื่องราว
หลายคนอาจจะคิดว่ากระบะคันนี้ขับรถมาปาดหน้าเพราะหาเรื่องหรือไม่แต่บอกเลยว่าไม่ใช่เลยคุณผู้ชมกระบะคันนี้มีเด็กที่มีอาการชักอยู่ภายในรถ
เออ เออ
เขาก็เลย
ก็หนีทะลักเข้ามาหลายหมื่นคนเลย
พยายามที่จะขวางทางรถพยาบาลรถฉุกเฉินคันนี้เพื่อที่จะให้ช่วยเหลือเด็กค่ะ
ค่ะ อา ช่วยหน่อยช่วยน้องหน่อย
มาช่วยด้วยครับนี่
เนี่ย แล้วก็มีคนอุ้มเด็กลงมานะคะ
สรุปแล้วภารกิจ
อืม
ให้ทางรถกู้ชีพเนี่ยเขาพยายามช่วยเหลือ
ของค่ายปักธงชัยตอนนั้นที่พี่ไป ก็หนีทะลักเข้ามาหลายหมื่นคนเลย
ขณะนั้นล่ะค่ะทาง คนที่ขับรถกระบะก็วิ่งลงมานะคะขอความช่วยเหลือแม่เขาก็อุ้มเด็กลงมา
พี่ก็ต้องไปดูแลตรงนั้นเป็นศูนย์อพยพ
คลิปนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกเอาไว้ว่าเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยค่ะ
อืม
ทีนี้พอเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงนะคะนักข่าวของเราก็เลยไปสอบถามกู้ภัยที่เป็นพลเมืองดีที่เขาช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
เขาก็ออกจาก
อืม
ก็คือนายทิติพงษ์สายแววอายุ 31 ปี
ก็คือทหารหลัก ร่วมกันนะช่วยกัน
บอกว่าจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นอาสาสมัครสมาชิกสมาคมร่วมกตัญญูปราจีนบุรีค่ะ
นะก็ขอบคุณวีรกรรมในครั้งนั้นด้วยนะ
อืม
บ้านเนี่ยอยู่รังสิตวันเกิดเหตุเนี่ยนะช่วงประมาณสัก2 ทุ่มค่ะกำลังขับรถกลับบ้านใช้เส้นทางผ่านย่านรังสิตเขาก็ขับอยู่ดีๆชิลๆสบายๆ
เทศบาลนครรังสิตนะครับก่อนขึ้นทางด่วน
ขับตามทางไปจู่ๆมีกระบะขับตามหลังมาเปิดไฟฉุกเฉินใส่
ไป ลงนครนายก
แตกมา 90,000 คนอยู่ที่ไซเกตบางปูติดกับเขา
ขอทางแล้วบีบแตรใส่ตลอดเลย
อืม
อีด่าง
ตอนนั้นในใจเขาคิดเลยว่า
ก็คือว่ากลุ่มเขมรที่แต
รถกระบะคันนี้ต้องมีเรื่องฉุกเฉินแน่ๆ
กมาจากการตีของเวียดนามแตกมาจากชมรมอัมปึน
คิดไปในทางดีเลยคุณผู้ชม แล้วจากนั้น
ก็หนีทะลักเข้ามาหลายหมื่นคนเลย
คนขับกระบะก็โบก ให้ตัวเองเนี่ยนะจอดรถ
90,000 คน
แล้วก็เปิดประตูลงมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ตะโกนบอกมีเด็ก 10 ขวบกำลังชักเกร็ง
พี่ก็ต้องไปดูแลตรงนั้นเป็นศูนย์อพยพ ก็ถอนจากภารกิจที่ตาพระยา
อุ๊ย
สรุปแล้วภารกิจของค่าย
โชคดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ปักธงชัยตอนนั้นที่พี่ไป
ที่สามารถช่วยได้ภายใน 3 นาทีอาการเขาก็เลยปลอดภัยนะคะ
อืม โอ้โฮ
อ่ะ เวลาที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าหากเรา
ค่ะ
เขาก็ออกจาก
เห็น คนอื่นเนี่ยนะเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติอาจจะเปิดไฟฉุกเฉิน
ก็คือทหารหลัก ร่วมกันนะช่วยกันผลักดันออกไป
บีบแตรเป็นสัญญาณถี่ๆเนี่ย
นะก็ขอบคุณวีรกรรมในครั้งนั้นด้วยนะ
ให้คิดไปในทางดีก่อนว่าเขาอาจจะมีเหตุ
ครับ
แล้วพี่ก็ไปอยู่ศูนย์อพยพ
ฉุกเฉินจริงๆเพื่อขอความช่วยเหลืออย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่งโมโหว่าอุ๊ยมาไล่บีบแตรฉันทำไมนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วอาจจะเกิดเป็นอุบัติเหตุ
เออ
เขาก็ออกจาก
บนท้องถนน
พูดง่ายๆอย่าไปอ่อนไหว
คือทหารหลัก
กับเสียงแตรมากเกินไป
ร่วมกัน
เขาอาจจะรู้สึกว่ามีเหตุฉุกเฉินอยากแจ้งให้บอกว่าเขารีบอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะ
อา ครับ
คุณผู้ชม